สวัสดีครับ มาเจอตัวผึ้งกินยอดน้ำค้างกระก้านมันนี่ครับ เนี่ยครับ ผมนั่งมองอยู่นานแล้วครับบินไปบินมาข้ามหัวผมไปนี่เลยครับ ไปทางนี้เลยครับ ทางด้านป่ายูคาทางนี้ครับไม่รู้จะอยู่ตรงไหน มันจะมีต้นยางพาราเขาอยู่ทางด้านนู้นครับ เนี่ยครับมาอีกแล้ว เนี่ยครับจะเป็นลักษณะนี้ครับจะกินน้ำค้างตามก้านมัน เนี่ยครับตัวผึ้งครับ เนี่ยครับ จะหากินแบบนี้ครับ เฉพาะมันพันธุ์นี้ครับพันธุ์แถวแถวภาคอีสานเขาเรียกว่าอีเหลืองน้อยครับแต่แถวบ้านผมเรียกว่าพันธุ์น้องแบมครับ เป็นมันชนิดเดียวกันกับภาคอีสานเขาเรียกว่าอีเหลืองน้อยครับแต่บ้านผมนี่จะเรียกว่าน้องแบม ข้างในนู่นตัวเยอะเลยครับ บินผ่านไปทางนี้ครับ เดี๋ยวดูอีกสักเดี๋ยวครับ ไม่รู้ช่องไหนแน่ ผ่านไปแถวๆนี้แหละครับ จะบินผ่านมาช่องนี้ครับ ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน ของป่าเหมือนกัน เดี๋ยวต้องดูให้แน่นอนก่อนครับว่าบินไปตรงไหนแน่เดี๋ยวจะเดินเหนื่อยครับ มันก็พุ่มไม้มันก็เยอะอยู่ครับ นู่นครับป่ายางพาราที่ผมว่าผึ้งจะบินเฉียงๆไปทางด้านนี้ เดี๋ยวสักครู่ครับ นั่งดูแน่นอนแล้วครับไปทางทางนี้แน่นอนครับ กลัวอย่างเดียวนะครับกลัวเป็นผึ้งอ่อนเท่านั้นเองนะครับช่วงนี้ผึ้งอ่อนลงเยอะจัง จะเป็นผึ้งใหม่หรือเปล่าครับเดี๋ยวไปตามลุ้นดูกันครับ นี่ครับกินยอดมันน้องแบมนี่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับ ตามมาเจอช่องเข้าช่องออกแล้วครับอยู่พุ่มไม้นี่เองครับ ริมริมป่ายูคา ไม่รู้จะใช่รังนี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูทางนู้นอีกครับ ไปดูไปลุ้นครับ โอ้ยอ่อนอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยตายห่าเลยเพิ่งเข้ามาเยอะจัง เนี่ยครับ อือมีแต่เพิ่งเข้าใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมให้ดูดีๆครับ เนี่ยครับเข้ามาอีกแล้วครับโอ้ยตายตาย ช่วงนี้ผึ้งก่อใหม่เยอะจังเลยครับ โอ้ยไม่รู้จะใช่รังนี้หรือเปล่าเดี๋ยวไปตามดูตรงนู้นกันอีกทีครับ ไปครับ ตามมาเจอนี่อีกรังครับโอ้ยผึ้งเข้าใหม่เยอะจังครับพี่น้องครับ อยู่บนต้นขนุนนี่ครับต่ำๆเอง เฮ้ย นี่ครับเข้าใหม่ โอ้โหสองรังเลยครับ โน่นรังนึงรังใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โหอยู่กลุ่มเดียวเนี่ยสองรังเลยครับต้นเดียวเนี่ยครับ มันจะเป็นเงาย้อนแสงหน่อยนะครับ อือหือเอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีว่า เนี่ยครับรังนึงอยู่นี่เลยครับ จะย้อนแสงหน่อยครับเนี่ยครับ โอ้ยตายเลยจะเหลือหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เหลือแต่ผึ้งอ่อนสามวันสี่วันแล้วครับไม่ได้อะไรเลย อยู่ตรงนี้เลยครับทางเข้าออกเลยเนี่ยครับ มันจะเหลือเลยอย่างเงี้ย ตรงนั้นไม่รู้ว่าต้นอะไรเดี๋ยวผมจะไปดูครับ เนี่ยครับมันจะย้อนแสงสักหน่อยครับมีสองรังเลยครับเนี่ยครับ นู่นรังนึงนี่รังนึง แต่ถ้าเฉพาะเจ้าเฉพาะน้ำหวานนี่ได้แล้วครับ แต่มันจะเสียของเท่านั้นเองครับอยากได้ทั้งน้ำทั้งรัง ตายเลย ตาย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  <laughs> ไป ปล่อยไว้ดีกว่าครับสรุปแล้ว เนี่ยครับสองรังคู่เลย อยู่อย่างเงี้ยเลยครับเนี่ยครับ ตายเลย ฝนตกแล้วฝนก็ลงเม็ดแล้วครับไปครับหนีฝนดีกว่า รถจอดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปดูต้นนี้แป๊บหนึ่งครับ มีคนวันนี้สงสัยต้องพอแค่นี้แล้วนะครับฝนมันตกครับ มาเจอนะครับต้นขนุนสองรังเลยครับเนี่ย เสียดายครับ ไม่เป็นรังครับต้องปล่อยไว้ก่อนครับ รังใหญ่ด้วยครับรังหนึ่ง เนี่ยครับ เสียดายมากเลยครับเดี๋ยว ต้องปล่อยไว้ก่อนครับ ไปครับฝนตกครับกลับบ้านดีกว่าครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับขอบคุณครับ